ชอบกินอะไรนะอ๋อชอบกินเลือดสดๆ
อ๋อซอกเล็ก
เอออะไรนะเรียกอะไรนะ ไก่ดิบ
คนไม่ใช่กระสือ
นี่ไอ้เหี้ยมึงเห็นอย่างเงี้ย
ทำไม
ถึงเขาจะอายุมากดูยังวัยรุ่นยังใส่บิ๊กไออยู่เลย
อะไรนะ
ใส่บิ๊กไอ
พี่ดูให้ดีบิ๊กอายเดี๋ยวตาไปต้อกระจก วันนี้นะครับเราจะแจกตุ๊กตาลาบูบูครับผม
โอ้อะไรลาบูบูไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยไอ้ดุย
พอพอพอเธออายลูกอายหลานมั้ง
เขาโชว์อะไรนะแม่
ได้ยินดนตรีบ่ได้จ้า
ว้าวพี่นี่พี่ประดิษฐ์ปัจจุบันนะ โอ้สุดยอด
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นมาเต้นเมลอนได้ไหมใช่ เต้นได้เมลอนเอออันนี้ผมเชิญขึ้นมาเต้นเมลอนเดี๋ยวยายแรมรอสักครู่นะจ๊ะ
เดินได้
ยายแรมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแกได้วัยปิงพอดีโอ้ ไม่ธรรมดา เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่รอบพี่หลุย
จ๋า
อะไร
เดี๋ยวให้เต้นสเต็ปทีละคนเลยเมลอน
อ่ะ
ทีละคนว่าใครเต้นเซ็กซี่กว่ากัน
อ่ะ
เอาจากตรงนู้นก่อนเลยนะ
หนูเอางี้ดีกว่าหนูน่าจะวัยรุ่นสุดอายุน้อยสุดลูกเดี๋ยวหนูเต้นคนแรกพอหนูเต้นหมดสเต็ปปุ๊บเมลอนเสร็จปุ๊บโยนให้กับคุณพี่ คุณน้องครับน้องเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับคุณหมอผ่าตัดคุณหมอผ่าตัดเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับเลียงผาเอาไม่เกี่ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นพวกเรา
พอคุณหมอเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับคุณป้าวิอะไรนะ คุณป้าวิไล
วิไลลำพา
วิไลลำพาใช่ป่ะ
ใช่ใช่ วิไลลำพาใช่ป่ะฮะเนี่ยใช่ด้วยที่เล่นเรื่องอะไร ช่องสามนะละครช่องสามนะเอาอยู่กับสอนใช่ไหมมันก็ใช่ด้วย
พร้อมไหมฮะ
อ่ะสายป่านก่อนแล้วสายป่าน
คือแบบเอาแบบเซ็กซี่นะเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลยนะพร้อมนะ พี่เลม ร้องเมลอนมาลูก
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเล
เออ
ย เมลอน อะไรเนี่ยเนี่ยโอ้ยให้เขาเต้นก่อน รอก่อนให้ทางนู้นก็เต้นก่อน ใจเย็นใจเย็น
มึงไม่มึงไม่เอาใบตองห่อแล้วตอกมัดไว้ก่อนไอ้หลุย
เออ
ไอ้เหี้ยคนเรียกก็ต้มมัด
คุณหลุยฮะ
ครับ
ดูแลดูแลเด็กคุณด้วย
ได้ได้เธอใจเย็นเธอ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วยืนคู่กัน
เป็นไง
เฮียอย่างกับสารตายาย
คุณหญิงกับคุณชาย
รอก่อนรอก่อน
อะไรนะ
รีบเล่นแล้วอีเจ๊หิว
มึงพูดอะไรมึงไอ้เวรเฮีย
อะไรนะวิว พร้อมนะเมลอนมา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเมลอนนี่เม
เดี๋ยว
เต้นอีกแล้ว บอกว่าให้คนอื่นเขาเต้นก่อน
พี่หลุย
อะไร
ผมว่าพี่พาเด็กพี่อะไปยืนมุมนู้นเลย พี่หลุยไม่ใช่งั้นอ่ะเด็กพี่เต้นอ่ะแล้วใครจะมองน้องๆอ่ะเข้าใจเปล่า
เออเข้าใจเข้าใจ
คุมให้
เออขอโทษ
ดี ดูแลให้ดีเออ รีบร้อง
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เม
โอ้ย นี่ยังอุตส่าห์หาพื้นที่เต้นได้อีกเนาะ ไอ้ไอ้บอลกูไม่รู้จะทำยังไงกับป้าเขาแล้วล่ะ อ่าพี่พี่แนะดูแลหน่อยเออ
พร้อมนะดนตรีมาไปรถ
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอน
พี่แนะ ผมผมก็นับถือพี่มาตลอดทำไมพี่ต้องมาแย่งแฟนผมด้วย
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้เขาสองคนได้กันด้วยเถิด แล้วคนอื่นจะได้เต้นไหมเนี่ย พร้อมนะคะพร้อมนะ เอเลี่ยนดูดีๆลูก
ครับ
พร้อมโอเคนะโอเคพร้อมลูกเต้นละโอเคนะ
ตายอะไรเหรอหนู ตายหนูมาทำไมไม่บอก
อีกิฟ อีกิฟไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นไข่แม่งเลย
นี่ใกล้นี่ใกล้เมลอนเหรอ
ใช่ อันนี้เมลอนนะที่เห็นล่ะ
อันนั้นเมเหม็น
คนไม่ใช่เมลุพร้อมนะหนูเมลอนมาลูก
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เชิญ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนไอ้เมลอนเมลอนเลย
เชิญ
เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เชิญ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเลย
ลอยไปไป
เมลอนเมลอนเลย
ไปไป
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน
จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหน เก่งมากเลยคุณแม่เก่งมากเลย